ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงแล้วมันเต้นมาตรงลงโจ๊กลงโจ๊กเต้นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนต์ทางเสือกระบงเต็งโดเต็งตรงเต้นโดดีดงละดีโดดีดงแล้วมันเต้นมาตรงลงโจ๊กลงโจ๊กเต้นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนต์แล้วมันเสือกระบง
นั่งลง
ดูนะครับผม ออกหน้าตัว
แสบ
แม่ฟังนี้
ไม่ได้ว่าอย่าดึง ตุน ตุน โอ้ย เฮีย
เด็กขอบ คิงเปิดอันนี้แปลว่าเราของคิงเปิด
ใคร
คิงอ่ะ
คุณเปิด
เออ เป้า เอาแรกตูดกล้องอะไรเดี๋ยวนะ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น
ปากตาย
เกมปิดปากตายเพลง
สวัสดีครับ วันนี้มูผมจะมาเล่นปิดปาก
อุ้ยมันแบบมีข้อแบบ
ตายเพลงครับ
ครับผมวันนี้เพลงที่เราเลือกมานะครับเป็นเพลงในช่องของเราเองนะครับใน playlist แล้วก็เป็นเพลงใน playlist ส่วนมากครับแล้วก็นอกนั้นจะเป็นเพลงอื่นๆแทรกมาเหมือนกันนะครับผม
แมน
เราจะจับกู้ก่อนนะครับว่า เขาจะแบ่งเป็นกู้นะครับเขาจะตายกู้แล้วประมาณห้าเพลงเขาจะจับเวลาครับถ้าสมมุติกู้ไหนได้คะแนนน้อยสุดหรือว่าตายน้อยสุดจะมีบททำโทษนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแบ่งกู้กันเลยครับผม ยัง ยัง
ได้
ได้นะครับผม อู้อย่างต่อวะ
ต่อไปเราจะเริ่มกู้แรก
ครับต่อไปให้เริ่มกู้แรกครับว่าใครได้เป็นกู้แรกปงชุบดีกว่า ชิงปงชุบแพ้เนี่ย ใครได้เริ่มก่อน
หนึ่งสอง
I love you อ่ะครับบิวกลางครับบิวได้เริ่มก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปพอคู่บิวกันเลย
จะเริ่มเลยนะครับแบ่งคนละสามนาที จกฉลากก่อนเอ้ยปิดปากก่อน
เจ็บ
มาครับผมเริ่มได้เลย
กูก็มา
แอมเข้ามาแก เออ
น้อง
อืมอืมอืม ต้องไหนอ่ะ
น้อง น้องอย่างว่าน้องเจ้า
อืมอืมอืม
พยายามแขว้งห้ามใส่ที่เก่า
หนึ่งคะแนนครับหนึ่งคะแนน
ก็ถือว่าเอาแขว้งไอ้วิวใส่พี่ที่เก่า
ว่าเอาขว้างบิวเอาขว้างเอาขว้าง
แต่มันต้องหอกแค่เนาะ
ดึงดัน
อ่าถูกต้อง มันเวยไปครับมันเวยไปไป
ไอ้อย่างอ่ะ ไอ้อย่างอ่ะ ในวันที่ฝนพรำ
เอ้ยเอ้ย
ไอ้อย่างอ่ะ ท้องฟ้า ไอ้อย่างอ่ะ ฝนเหรอ ฝนตก ไอ้อย่างอ่ะ
ชอบอ่ะ
ไอ้อย่างอ่ะฝนตกไง
อะยังอะยังอ่าข้ามข้ามอ่าข้ามมาได้ครับ มันได้กี่คะแนนนะสองคะแนนหรือเปล่า ว้าว เป็นอย่างวะ ไอ้ดูบอก
ไม่ ไม่
นับคะแนนไปกูก็นับเดียว
ไปกูมัน
ไอ้อย่างอ่ะ
ข้าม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 
ไอ้อย่างอ่ะ
หาไม่ได้ใส่ไปแน่นอนนะ มันไม่รู้แม่งปะ
ด้วย
วันดี
แต่ว่าเอ็มมันไม่ได้อ่านเพลงเลย
เออเงี้ย
สวัสดี ไอ้อย่างอ่ะ มู ผ่าน ไอ้อย่างอ่ะ
อ้าวหมดเวลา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  action
ต่อไปครับผมเป็นคนตาย แล้วก็น้องแอมเป็นคนใบ้ครับ ใบ้เพลง เอาปิดปากก่อน
ปิดแปลกแล้วครับผม
จับฉลาก
แต่ละคน
เร็วเร็ว บอบอได้ฮัก เออ
อ่าถูกต้องหนึ่งคะแนน
นับคะแนนคะแนนรวมใช่
ไอ้อะ ดึงดันเอ้ยสองครับ
แต่งแค่ให้มันแบบเท่ๆนะ
เออ
เขาว่าเขาชนะถูก เอาชนะเขาว่าชนะ
อือหือ
อะไรอ่ะ
หนัง
เอาแรกไปได้เลย เกิดจะไม่ได้จะหมด
ไม่ใช่
ไปเช็ค
สูบบุหรี่
มาเฟียสเปน
ไม่ใช่เลย
เรียกอะ อะไรวะ
หัวนม
หัวนุ่ม
ไอ้อย่างวะ
ลิ้วมาลิ้วลิ้ว
ข้ามได้เลย
เพียงวะ
เฮ้ยเฮีย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อ
หาคิดว่ามันใช่นะ
หืม
ไอ้หยัง เอากึด อะไร
คิดว่า
ไอ้วะ
เดี๋ยวโหสวย
เหี้ย ท้องฟ้า ไอ้วะ
หนาว
หน้าหนาวที่แล้ว
หนี
เออเปลี่ยน
ข้ามข้ามข้าม
ครับเปลี่ยนไป
สอนให้ใจทุกช็อต สอนให้ใจทุกช็อตไอ้สัสเลย
เอาละเอาละเอาละ มอง มองเธอ ไอ้อะ มอง
นอน
มอง มองเธอเหรอ เออมอง เธอ
ที่ไงชอบฟัง
เปิดมาตะกี้เนี่ย
ไอ้วะ ไอ้วะลืม
อืม
เปลี่ยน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 
เพลงของแฟนฮะนะ
เราไม่ต้องพูดก็ได้หรอกเอาเอาเวลาแว่ เพลงสุดท้าย
ท้องฟ้า เอาไอ้วะ
เพลงสุดท้าย เขาจะไปบอยให้มันยังไง
ยิ้มไง
อืม
ยิ้ม
อืม อืม
ไอ้วะ ยิ้มเหรอเปลี่ยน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 
อ่ะให้หืมอ่านอ่ะเห็นหมดแล้วละมาเลยไปแล้วละ แต่ฮือแต่ฮือแต่หืมอ่านนะเพื่อได้คะแนนได้ไงหืมอ่าน
หัวกาด
อือหือ
หือเลยเขาว่าหือนี่เครียดเลย เมาครับครับ ดื่มดื่มเหล้า
แฮมเหรออะไรเงี้ย
อ่าปอปอหมดเวลาครับหมดเวลาหมดเวลาครับหมดเวลาหมดเวลา
เอฟรีบปิด
เพลงอย่างนี้นะ
ครับผม
สี่คะแนน
ว่าจะยิ้ม
เฮ้ย สรุปคะแนนนะครับทีมนี้ได้ไปกี่คะแนนนะ
สี่คะแนน
ทีมนี้ได้ไปสี่คะแนนนะครับผมพบกับทีมผมทีมต่อไปได้เลยครับผม
แอมมึงมานั่งที่
จ้า
ครับผมต่อไปนะครับจะเป็นกู้ผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนไทยก่อนดีกว่าเดี๋ยวปิดปากตัวเองก่อน ปิดปากตัวเองเนี่ยทีมอื่นครับปิดปากคือ
คือแบบไม่ต้องคือแบบไม่ต้องพูดอ่ะ
อืม หมอยใคร หมอยใคร
แยมรีบติดขนาดนี้แล้วกูจะนั่งเหรอ โอ้มันลืม มาได้มาได้แน่นอน
อัศลกมุย ฝนตก
จับ
แล้ว
ไม่ได้จับเวลาติดหรอ
อย่าผิด
อืมอืม
ดึงดัน ใจ ใจโทรอยู่ไหม บ่ได้ให้
เฮ้ยเอาอูกัน เอาอูเอาอู
กำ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 
เฮ้ยเอาอู เอาอูเอา
ฝนตกไหม พัดแฟะ
เฮ้ยเอาอูเอาอู เอามีเสียงเอามีเสียง เฮ้ย
แม่จอด ฝนตกไหม
เฮ้ยมาสาว เอาอูเอาอู
แฟะไหม
เขี่ยวะ อ๋อ
ขอบคุณเฟนพี่ ขอโทษ โอน ใจ
เฮ้ยเอาจีกลับบ้านเมืองจี เฮ้ยเอาอูกันอู้ แล้ว
สองใจ
อืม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 
แล้วจื้อเพลงกันวะ
เลย
ความ
เออก็แล้ว
หมดเวลาเต้น
ยัง
ใจ สองใจ สองใจ
ใช่
ฮักฮัก
ได้ไหมแก ได้ได้ไม่ได้หมดนะ จ่ายจ่ายไม่ได้หมดนะ
สองใจ โคตรง่ายอ่ะ
น้องกึ่งน้อง
มือปืน
โอ้โห ชนะ
นกเจ้า
ไอ้เหี้ยนี่ยังง่ายเขาละ
อย่างวะ ฮอน
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วกระจอย จะหมดเวลาแล้ว
ลมเนี่ย ลมลมอย่างวะลม
อืม
ฮ้อน
หมดเวลา
ฮ้อน
อ่า
หมดเวลา ได้หรือปะ
กดคาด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 
ไอ้แกกด
คาดเครื่องเหรอ
แล้วมึงก็เบาออกล่ะ
ดึงปั้นเลยอะ
ครับต่อไปนะครับผมจะเป็นคนให้เป็นคนอย่าง คนไทยตูนเป็นคนตอบนะครับผม
เฮ้ย น้องเป็นคนไทยไอ้เป็นคนตอบดิ
ครับแม่ผมเป็นคนตอบ มาเริ่ม
เฮียแล้วขนแน่หน้าเหียกูแน่
ปากกูด้านดีป่ะ
อือหือ
มา ที่หอใช่แน่หรอเราต้องตอบได้เขายอมแบบเขายอมมาต้องอันนี้แล้วเขายอม
เริ่ม
ขอบคุณแฟนเพลงเฮ้ยไอ้น้อง บอกแล้วอยู่กับแฮมได้ดีทุกคน รักใครไม่ได้อีก ไอ้หนู ท้องฟ้า ไอ้ถูกต้องด้วย
ไม่ก็ โมนี่มันอ่านโมแล้วนี่หว่า
มันจะอ่านโมหรอกวิวมันหูไงรถบ้ายได้ไงไง
ก็ตะกี้กูบ่ได้ดูเพลงอ่ะ
รักใครไม่ได้อีก ให้มาห้ามมึง
อ่านก็ห้ามมึงนี่
ฉันไม่รักเธอ เธอไม่รักฉัน ก้าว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 เธอไม่รักฉันสาวจีอยู่
บ่ได้ครับกูบ่
หมูได้ห้าแก
กินเหล้า
สาม
เมาคักคัก อย่าพิษ
อืม
แหม ยังเก่งบอกเลยน้อง
ฟังกูเหี้ย
ข้าม สู้ สองลาก นั่นก่อน สองใจ
อืม
ฮะมีเพลงสองใจเลยอ่ะ
อืม
กา กาเพลงสองใจตัวกา
มี
เฮ้ยหมาเขิน
ไม่ออกนะ
มันแบ่งเอาอยู่แต่ไอ้ไหม ชอบที่เธอเป็นเธอ
อืม
ของจินน้อย
อืม
ไม่ใช่กัน
น้อง อืม
รักใครไม่ได้อีก ฮักกระตื่น
เออก่อนเดียว
ฮักฮักฮัก นี่อันนี้อันนี้ไปปานในเกมแล้วนะ
ตัดออก ตัดออก
ท้องฟ้า พระจันทร์ยิ้ม
อืม
ต้องไอ้นี่กับชนะกันเนี่ย อ่ะบิวคิงจับเวลาน่ะ
มินี่
ชักดึงดาว
เหลือเวลาหนึ่งนาที
เกินหมู
ดึงดาว ดึงดาน
อืม
ง่ายๆโอ้ใครก็ตอบได้
ตัวหมดแล้วเนี่ย
เอามันดวกเลย
สามสิบ
จิ๊บอันนี้อะครับขอบคุณแฟนเพลง ขอโทษ
อืม
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา อยู่หลายหลายใจ
อืม
ดอก
เนี่ยที่หาจี้มาตะกี้พออย่างว่าอยู่บูนเลย เย็นสบาย
หมดเวลา หมดเวลาแล้ว
ครับผมนะครับผมกับตูนนะครับได้ไป สิบเจ็ดคะแนนนะครับผม ชนะแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราจะไป
เขาไม่ได้ดูเพลงมาได้เด้อ
ขาดลอยอ่ะคือขาดลอยอ่ะ
เขาได้ดูเพลงได้เด้อ
ลง พิมพ์ผู้แพ้นะครับแข่งกับผู้แพ้ไปเป็นสองสามเต่านะเดี๋ยวเราไปรอดู
ไม่ได้ดูเพลงได้เด้อ
รวมๆกันเลย
ปวดนะบน
เอาละค่ะถึงเวลาลงโทษพี่จอมนะคะ
หมื่นการ ครับตอนนี้นะครับผมคะแนนนะครับผมสิบเจ็ดนะครับแล้วก็
ประเทศปู
อันเบอร์แม่ ครับผมบิวกับแอมนะครับได้หกคะแนนสี่มาได้สี่ครับผมเพิ่งมาหกดี
สี่
เอ้ยเพิ่มคะแนนเฉย
กว่า ได้สี่คะแนนครับผมกับตูนได้สิบแปดคะแนน
เฮียโกง
สิบเจ็ดก็ได้ ใครจะมาบท
โกงไอ้สัส
โอ้ย มามาทำบทลงโทษนะครับผู้แพ้กันนะครับผมวันนี้บิวจะโดน
แวกโคด
แวกขน
เฮียคนหาสำนักเฮีย
หมอ บิวโดนแวกขนนะครับส่วนแอมจะโดนแวก
แน่
เต้นเต้นเนี่ยเต้น
แอมจะโดนเต้นนะครับเต้นมันธรรมดาไปก็แบบน้องมันมันแบบมันแบบท้าทายเนาะ
ตีลังกาเลยบอ
เฮ้ยเต้นละ
แต่งหน้ามันก็ซ้ำๆซัก
เอาผมบิวจะได้โดนแวกขนนะครับแล้วก็แอมจะได้โดน
เต้น
เต้น
เต้นเต้นจะมาแวกอะไรอย่างล่ะ
เต้นอย่ามาเบาป่ะ
จะได้โดนเต้น
จะโดนเต้น
เอาเอาแบกไปก่อน
คนข้างคนข้าง
แบกก่อนแล้วได้ คนข้างคนข้างคนข้างครับผมเริ่มแว็กขนบิวกันเลยนะครับผม คนข้างนะครับคนข้างเขี่ย
ไอ้จอบก่อนเลย
เฉียว
อืมอ้าว
สั้นเกินไปสำหรับเรา
ไปอีก
มึงจะเอาแงวลองเรือมึงมา ขอโขดทางนี้สักหน่อยเถอะ หมดแล้วแก
เด้อพอเด้อ
เล็บโลต้องใส่กาวไหมมีกาวไหม
อีแบน
นี่สูงเกินไปเฮีย
ขอติดอีกข้างหน่อยดิ เล็บสวยเดียว
สูงสูงเกินไป
จับ
มองหาเป็นเซลล์
เฮ้ยตู้มันแน่นไปแล้วนะ เฮีย
ป๊าป๊าค่ะ
ครับเสร็จแล้วนะครับเราจะมาเริ่มดึงกันเลย
เฮีย
หนึ่งสอง
ทูวัน
ไอ้เฮีย
มาดู
ไอ้เฮีย
มาดูมาดูมาดูมันมาหันมาหันเนาะ
มันไม่โฟเลย มันไม่โฟ ไม่โฟ
มันบัดจี้ออกนอกที่น้องแน่
แต่แต่เห็นแต่เห็นนะไม่โฟแต่เห็น
แต่มันคือเยอะ
เฮียเอ้ย
แบบอี
ไม่
ดีมาลอกหมอยแฮะ
ไม่โฟ
อุ้ยหมาหมา
ครับปรับเอง เอ
แสบ
เอ๊ นี่นะครับขนของน้องบิวนะครับที่เขาได้แบกมา เอ๊ เรียบร้อยครับผมออกมาเยอะพอสมควรเดี๋ยวให้ไปลงโทษน้องแอมกันต่อ
เขาว่าไง
เอาครับน้องแอมนะครับลงโทษ เฮ้ยมาเล่าจ่ายมาเต้นแบบ เยี่ยมแรงเลยป่ะเต้นแรงๆเหมือนลงโทษหน่อยกันเฮ้ยแรงๆเฮ้ยเฮ้ย แรงๆเฮ้ยแรงๆเต้นแรงๆอ่ะ
จะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตายเคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ต้องมันไปแบบนั้น
เฮ้ยเฮ้ยโย่เฮ้ย
ตอนนี้มันไม่ต่างกันเป็นวันจะจากเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่าง
ครับน้องตูนจะไปร่วมแจมน้องแอมครับผมสวัสดีเอาตูนเข้าไปดูมาเลยตูนเข้าไปแจมน้องแอมเอ้ ผู้ชนะอยากแจมด้วยครับสวัสดี เฮ้ย
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น จะลองกันไป
บิวครับบิวเต้นนะครับบิวเต้นนะครับบิว เกมเต้นมาเหมือนโดนลงโทษเลยป่ะไม่ต้องเล่นหรอ
จะคิดมากไปทำไม
อ้าวพอพอพอ
เต้นมาจ้างนะ
เฮ้ยโย่
หนาว
เต้นไม่ได้เอาอีมาไง
ห่างๆถึงทิมวางสิมีผู้ใดมาเอาใจไปรักษา
เอาบอดีกว่า
จะถามหอดความหลอกเพราะไอ้บ่เคยไปลอกไผบ่เคยที่ไปเสียใจที่ผ่านมาก็ถึงแต่เขาตาปาถึงโชคมันบ่เขาเขามันมีบุตรกรรมบางคือสร้างมาเป็นตาสั่งแต่สู้โสดอีกปีก็คือสิบ่เป็นหยังเป็นตาสั่งว่าหาทำหาขัวแรปอีสานสโลอีที่บักพี่ยัง
แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน ต้องมีสักคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเรา ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เห็นแม้เพียงเงา ในวันที่เราเสียใจ จะเปลี่ยนชีวิตเราไป แค่ว่าตอนนี้มันพอแต่เธอต้องเริ่มต้นใหม่ก็เช็ดน้ำตาสิก็ลุกขึ้นมาดิมาโยกย้ายให้คนที่ตายจากใจดีวันเวลาจะเป็นตัวบอกทุกอย่างว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่และพร้อมจะเดินร่วมทางจะไม่มีวันที่เธอต้องกลับมาเสียใจมาในวันเดิมที่พลาดกันเพราะเขาเป็นครึ่งชีวิตที่เข้ามาคู่กันจนวันสุดท้าย
แค่เขาบ่ฮักบ่สนบ่แค่บ่ได้ใส่ใจ แค่คนใจร้ายบ่ฮักกันจริงมาทิ้งมาปาหลอกลวงแล้วก็หายไป อย่าไปสนอย่าไปแคร์อย่าไปใส่ใจยกแก้วมาฉลองดีใจ nobody cry ตะโกนในดังๆกูยังไม่ตาย
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้นฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน